ยนตั้งเป็นสมการได้ ก็จะหาค่าตัวแปรนั้นได้ ใช่ไหมครับในที่นี้เรามีตัวแปร x ถามว่า x จะยาวเท่าไหร่ ตั้งตัวแปรได้ยังไงตั้งสมการได้ไงพีทาโกรัสตั้งไม่ได้เพราะมีค่าตัวคงที่มีตัวเดียว ใช้ตรีโกณได้ไหม มองครับบอกมุม 45 นะครับ ด้านที่จะหาคือ x เป็นด้านตรงข้ามมุม 45 กับด้านที่บอกเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ เรามีตัวไม่ทราบค่าคือด้านตรงข้ามมุม 45 และด้านตรงข้ามมุมฉากทราบก็ตั้งสมการได้ครับโดย นะครับ เราดูครับ ด้าน AC ซึ่งยาว x หน่วยเนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุม 45 นะครับ ส่วนด้าน BC ซึ่งบอกยาว 14 หน่วยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ถ้าเราเอาสองด้านมาสัมพันธ์กันถามว่ามีอัตราส่วนตรีโกณอะไรบ้างเกี่ยวข้อง ข้ามกับฉากถ้าเอาข้ามหารด้วยฉากกลายเป็นอะไรครับไซน์ แต่ถ้าเอาฉากหารด้วยข้ามกลายเป็นอะไรครับโคเซกแต่ขณะนี้ ใช้อะไรดีอะ จะใช้ไซน์หรือโคเซกดีอะได้ทั้งนั้นนะครับครูเลือกใช้ไซน์ ไซน์45ก็คือ จากรูปข้ามมุม 45 หารด้วยข้ามฉากก็ x ส่วน 14 นักเรียนเห็นไหมครับเป็นสมการแล้ว แต่สมการนี้ถ้าเราจะหาค่า x ต้องมีตัว x เท่านั้นที่ไม่ทราบค่า x เราไม่ทราบ 14 เราทราบไซน์45 ต้องทราบถ้าไม่ทราบเราแก้สมการไม่ได้เราทราบไหม ทราบเมื่อกี้ไงไซน์45 เท่าไหร่ครับแทนค่าไซน์45 เข้าไป แต่ไซน์45 เท่าไหร่ครับ ไซน์45แล้วยังไม่แทนไซน์45 ก็ได้นักเรียนดูตรงนี้ ไซน์45 เท่ากับ x ส่วน 14 แล้วเราเอา 14 คูณตลอดก็เป็น 14 คูณไซน์45 เท่ากับ x เห็นไหมถ้าเรารู้ค่าไซน์45 เราก็จะหา x ได้แต่ไซน์45 เราทราบแล้วนะครับเท่าไหร่ครับแทนค่าเข้าไป14 คูณไซน์45ไซน์45 ก็คือ square root 2ส่วน2ไม่งงนะ จากรูปเมื่อกี้เราใช้เศษ1ส่วน square root 2ใช่ไหมเราเอา square root 2คูณทั้งเศษและส่วนเพราะนั้นแทนที่จะเขียนเศษ1ส่วน square root 2เราเขียนเป็น square root 2ส่วน2จะง่ายกว่าเพราะส่วนไม่ติดราก เห็นไหมครับจากสมการนี้เราก็หาค่า x ได้แล้ว ตอบเท่าไหร่ครับ14คูณ square root 2ส่วน2เอา2หาร14ก็ตอบเท่าไหร่เอ่ย7 square root 2เท่ากับ x ตอบแล้วครับ x เห็นไหมครับวิธีการจะนำเอาค่าตรีโกณไปใช้ มีในชีวิตประจำวันยังมีอีกเยอะที่เราจะใช้ เดี๋ยวเราค่อยดูตอนท้าย เราเพิ่งดูมุม 45อ้าวเราลองมาดูมุม 60 องศากับ 30 องศาบ้างครับ มุม60องศา เมื่อกี้เนี่ยถ้า45องศาเราเริ่มต้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากแล้วให้ด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันจำได้ไหม มุมก็จะเป็น45ทันทีคราวนี้มุม60เราจะเริ่มตรงไหนอ่ะ60จะนึกที่สามเหลี่ยมอะไร60องศา นึกถึงสามเหลี่ยมด้านเท่าครับเพราะในรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทั้ง3กลางเท่ากันกลางมุมละ60องศา เพราะฉะนั้นครูจะเริ่มต้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ นะครับด้าน BC นะครับยาวเท่ากับด้าน AB และก็ยาวเท่ากับด้าน AC ด้านทั้ง3ทำไมกันครับเท่ากัน พอเท่ากันให้ยาวเท่าไหร่ครับ เธอพอใจเท่าไหร่ล่ะ ยาว1หมดได้ไหมได้ ยาว2หมดได้ไหมได้ยาว100หมดได้ไหมได้เท่าไหร่ก็ได้เมื่อมันยาวเท่ากันไง จำได้ไหมเราเริ่มเรื่องแต่สามเหลี่ยมคล้ายไงถ้าสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันเนี่ย ด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องตรีโกณเนี่ย เธอไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจว่าต้องด้านยาวเท่านั้นเท่านี้ด้านเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเป็นของมุมเดียวกันอัตราส่วนมันจะเท่ากันเสมอเพราะฉะนั้นครูเลือก2ทำไมไม่เลือก1สงสัยไหมเมื่อกี้ทำไม45องศาเราเลือก1บอกแล้วงานเธอจะเลือกอะไรก็ได้แต่ที่เราเลือก2แทน1ของข้อนี้มันมีเหตุผล เดี๋ยวลองดูต่อนะเดี๋ยวจะเฉลยทำไมต้องเลือก2พอด้านนี้เป็น2อย่าลืมนะครับเราทราบมุมเท่าไหร่ครับ เราทราบมุม60ใช่ไหมทั้ง3มุมนี่เป็น60หมดนะ ถ้าเป็นตรีโกณเราต้องมองในรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นคือต้องมีมุมมุมหนึ่งกลาง90องศามียังครับไม่มีมีแต่60หมด ทำไงล่ะ ถ้าเราเลือกจากจุดใดจุดหนึ่งลากมาตั้งฉากกับด้านตรงข้ามในที่นี้ครูเลือกจุด B ครับ เลือกจุด B ลากจากจุด B มาตั้งฉากกับฐาน AC ครับ เห็นไหมครับ ตั้งฉาก ผลพลอยได้ยังไง เส้นที่ลากจากจุดยอดสามเหลี่ยมด้านเท่ามาตั้งฉากกับฐานจะแบ่งครึ่งฐาน แล้วก็แบ่งครึ่งมุมยอดด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเกิด ทราบทันทีครับมุมตรง B เนี่ย60องศาแล้วแบ่งครึ่งมุมยอดมามันก็จะมุมตรงนี้30องศา ด้านที่ฐาน AC เนี่ยยาว2เพราะนั้นมันจะแบ่งครึ่งฐานด้าน A มาถึงส่วนสูงตรงนี้ก็จะเหลือ1ถูกไหมครับ นี่ไงเหตุผลทำไมคุณไม่ใช้1ถ้าเราใช้ด้านตรงข้าม ด้าน3ด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็น1หมดถ้า1 1 1แบ่งครึ่งตรงนี้เธอจะเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือเศษ1ส่วน2 1ส่วน2เอาไปคิดง่ายไหม เป็นเศษส่วนไปยกกำลัง2ไปทำอะไรลำบากแต่ถ้าเราสมมติเป็น2ปั๊บแล้วเอา2ไปหาร2แบ่งครึ่งเหลือ1ง่ายกว่าไหม เห็นไหมครับ ด้านเธออยากเท่าไหร่ก็ได้เธอลองไปคิดเองเธอเอาเป็น4เป็นอะไรก็ได้ทั้งหมดแล้วแบ่งครึ่งมา อ่ะต่อไปครับเท่ากับขณะนี้เรามีสามเหลี่ยมมุมฉาก และมีมุมอีก2มุมคือ60องศาและก็30องศา พร้อมแล้วพร้อมที่จะหาฟังก์ชันตรีโกณของมุม30และ60องศา พร้อมยังครับเกือบพร้อม ยังไม่พร้อมนะขาดตรงไหนเพราะเราต้องรู้ด้าน3ด้านใช่ไหม ในขณะนี้เรามาดูที่สามเหลี่ยมรูปนี้ครับสามเหลี่ยม รูปนี้ครับ อ่ะครูแรงเงาเป็นสีนี้ชัดไหมเอาสีเข้มอีกหน่อยไหม อ่ะเข้มอีกหน่อย อ่ะ เข้มนะครับสีเขียวสีฟ้าไปเลย ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราทราบมุมตรงยอดนี้30มุมตรงนี้60อันนี้90ด้านนี้1อันนี้3ขาดด้านนี้ครับ ด้านนี้ถ้าเราทราบความยาวด้านนี้เราก็ใช้ความรู้เรื่องตรีโกณไซน์ cos tan sec cosec cot มาหาค่าของฟังก์ชันของมุม30องศาหรือ60องศาได้เสมออ่ะด้านนี้ใช้อะไร ก็ใช้ความรู้เรื่อง ทฤษฎีพีทาโกรัส จำได้ไหม ถ้าเอา2กำลัง2จะเท่ากับ1กำลัง2บวกกับด้านสูงนี่กำลัง2หรือด้านสูงกำลัง2เท่ากับเอา2กำลัง2ลบ1กำลัง2ใช่ไหม เพราะนั้นด้านนี้เท่าไหร่ครับ ก็ด้านนี้ยกกำลัง2ก็เป็น4ลบ1เท่ากับ3ด้านสูงยกกำลัง2เท่ากับ3เพราะนั้นด้านสูงด้านเดียวก็รากที่2ของ3นะครับ เพราะนั้นนี่ไงครับได้ square root 4ลบ1เข้าใจนะ ตรงข้ามมุมฉาก2ยก2เป็น4ตรงนี้1ยก2เป็น1 4ลบ1นะครับตรงนี้แล้วถอดรากที่2เป็นความยาวด้านตรงนี้ซึ่งเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ square root 3ครับ เท่ากับ square root 3เป็นอันว่าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉาก เรามีความยาวด้าน3ด้าน ครบ และก็มุมในสามเหลี่ยมรูปนี้นอกจากเป็นมุมฉากยังมีด้านที่เป็นมุมแหลงกลาง60องศาและ30องศาเพราะฉะนั้นสบายแล้วเธอจะหาไซน์ cos tan sec cosec ของมุม30องศา60องศาได้ทันทีจำได้ไหมไม่ทวนแล้วนะฝึกเลยนะอ่ะช่วยกันหา ไซน์60เท่าไหร่ ทวนเป็นภาษาพูดแล้วกันนะไม่ทวนมากนะไซน์60เท่าไหร่ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมอง60อยู่นี่ใช่ไหมครับไซน์60องศาเกิดจาก เอาความยาวด้านตรงข้ามมุม60องศาหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก60องศาอยู่นี่ด้านตรงข้ามมุมคืออะไร square root 3ตรงข้ามมุมฉากคืออะไรคือ2เพราะนั้น ไซน์60องศาเท่ากับเอาความยาวด้านตรงข้ามมุม60หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะตอบเท่าไหร่ เท่าไหร่ square root 3ส่วน2ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันเลยเห็นไหมครับตั้งแต่ ช่วงแรกที่เราสอนที่เราเธอเรียนที่เรียนมา อัตราส่วนตรีโกณเนี่ยเกิดจากเอาความยาวด้านสองด้านหารกันถ้าจำได้เอามาใช้ครับขณะนี้เราจำสัมพันธ์ว่าถ้ามุม30 60เนี่ยมันมีด้านไหนเป็นยังไง มาดู cos 60ครับ60องศาอยู่นี่ cos 60องศา cos ของมุมใดมุมหนึ่งเกิดจากอะไร ก็เอาด้านประชิดมุมนั้นหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้น cos 60องศาก็เอาด้านประชิดมุม60องศายาว1หน่วยกับด้านตรงข้ามมุมฉากยาว2หน่วยเพราะฉะนั้น